สาธุเนาะ อ่าตอนนี้คุณแม่
สวัสดีครับทุกท่านครับ
กระเป๋าหลุยแล้ว แต่งอีกอย่าง
วันนี้พาทุกท่าน มาเบิงบรรยากาศครับพี่น้องครับ ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ คืนนี้นะครับคืนวันที่สาม สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องครับ หมอลำเสียงวิหก นกพงศกรนะครับพี่น้องครับนี่ครับ โอ้มาแต่เว้นเลยบ่ครับ บ่ เออเพิ่นมาแต่เว้นกันเลยครับเพิ่นมาจองเสือจองศาสตร์ไว้แล้วครับพี่น้องครับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเด้อครับพี่น้องมือแรงวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เล่นอยู่วัด วัดหนองตะเคียนนะครับ แม่นบ่ครับนี่ซื้อวัดหนองตะเคียนบ่ บ้านนี้หยังก็ครับเนี่ย อ๋อบ้านหนองตะเคียน วัดหนองตะเคียน บ้านหนองตะเคียนตำบลจานแม่นตำบลจานบ่ครับเนี่ย ตำบลจานอำเภอเมืองเนาะ ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับอยู่หนา หนาพระอุโบสถหมองนี่อย่างงามเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับมือนี้เสื้อศาสตร์มาเตรียมไว้แล้วนะครับ แฟนคลับเพิ่นก็มาจองไว้แล้วครับมีห้องน้ำห้องท่าเพิ่นนี่แฟนคลับเพิ่นก็มาเตรียมความพร้อมรอไว้แล้วนะครับ พี่น้องครับ เสื้อศาสตร์นะครับพี่น้องครับ เสียงวิหกนกพงศกรครับสามกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดครับพี่น้องครับบ้านหนองตะเคียนตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับคืนนี้ครับ มาเบิ่งหมอลำน้ำกันเด้อพี่น้องเลย